กาญจนบุรี หัวหน้าแผนกราชการในพระองค์ 918 เป็นประธานพิธียกเสาเอก อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก โดยหลวงพ่อปู่สาคร ธัมมาวุโธ จัดสร้างขึ้นเพื่อรองรับพระสงฆ์อาพาธระยะสุดท้ายอย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พลโท ฐิตธาน สุขศรี หัวหน้าแผนกราชการในพระองค์ 918 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธียกเสาเอก อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก พระครูภาวนาสุทธาอาจารย์ พระอาจารย์สาคร ธัมมาวุโธ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายแพทย์พงศธร พอกเพิ่มดี รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข โดยนายแพทย์ปริพล จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน และนายแพทย์นิสิต ศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา คณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ร่วมพิธี สำหรับการก่อสร้างอาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก เพื่อใช้เป็นสถานที่อบรมและรองรับพระสงฆ์อาพาธระยะสุดท้ายอย่างถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย โดยหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน จังหวัดกาญจนบุรี ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลพระสงฆ์อาพาธ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในการขับเคลื่อนโครงการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และสามเณร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ร่วมกับมหาเถรสมาคม และสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ผลักดันความร่วมมือในการดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ในระดับพื้นที่ ครอบคลุมทั้งการให้ความรู้ ส่งเสริมสุขภาพการดูแลรักษาพยาบาลในสถานพยาบาล การเข้าถึงสิทธิการรักษา และการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลสำหรับดูแลสงฆ์อาพาธอย่างเป็นรูปธรรม ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน